สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าในตอนนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหากับมลภาวะทางอากาศ หรือก็คือพวกฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ก็ยังมีผลกระทบจากภาวะโลกร้อนอีกนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
โอ้ยออมทำไมเดี๋ยวนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยอะ
นั่นน่ะสิ ช่วงเนี้ยอากาศก็แย่ ร้อนก็ร้อน
โอ้ยแล้วมันเกิดจากอะไรกันเนี่ย
อยากรู้เหมือนกัน
อืม
อยากรู้ใช่ปะ อยากรู้เดี๋ยวพาไปหาคำตอบ
มลพิษทางอากาศ Air Pollution มลพิษทางอากาศ คือ การเกิดฝุ่นละออง โมเลกุลชีวภาพ หรือวัตถุอันตรายชนิดอื่นๆในชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งเป็นสาเหตุของโรค การเสียชีวิตของมนุษย์ และทำลายสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในปัจจุบัน ประเทศไทยได้ประสบปัญหาด้านมลพิษทางอากาศเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สาเหตุการเกิดมลพิษทางอากาศมีดังนี้ หนึ่ง เกิดจากการใช้ยานพาหนะ ปัญหานี้เป็นมลพิษทางอากาศที่เกิดจากการจราจรเป็นสำคัญ ซึ่งก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน สารประกอบไฮโดรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ รวมทั้งฝุ่นละอองขนาดเล็ก และสารตะกั่ว สอง จากโรงงานอุตสาหกรรม มลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิดอุตสาหกรรม โดยส่วนมากเกิดจากกระบวนการผลิต เช่น จากการระเหยของก๊าซบางชนิด ซึ่งเกิดจากขยะมูลฝอยและของเสีย ซึ่งเชื้อเพลิงที่นำมาใช้ในการเผาไหม้ และในกระบวนการผลิตนั้นมีอยู่สามประเภทใหญ่ๆ คือ เชื้อเพลิงที่เป็นของแข็ง เชื้อเพลิงที่เป็นของเหลว และเชื้อเพลิงที่เป็นก๊าซ และสิ่งที่ตามมาจากแหล่งกำเนิดดังกล่าว คือ สารมลพิษทางอากาศที่เกิดจากการเผาไหม้ชนิดต่างๆ ได้แก่ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ฝุ่นละออง ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน สาม การเผาขยะมูลฝอย ประชาชนในเขตพื้นที่ชนบทส่วนมาก นิยมการเผาขยะที่บ้าน มากกว่าให้รถจากเทศบาลมาเก็บขยะ ซึ่งการเผาเหล่านี้ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้เช่นกัน สี่ การเผาพื้นที่ทำการเกษตร การเผาพื้นที่ทำการเกษตร เป็นแหล่งมลพิษที่สำคัญ ที่ก่อให้เกิดหมอกควัน ฝุ่นละออง เถ้า และเขม่าวควันระบายสู่ชั้นบรรยากาศ ส่งผลให้เกิดปัญหาหมอกควันคลุมประเทศไทย มีผลกระทบต่อสุขภาพ อนามัย ของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศไทย และยังส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาชีพเกษตรกร นอกจากนี้มลพิษทางอากาศยังเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เช่น ฝุ่นละอองจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ได้แก่ พายุ และไฟป่า
อ๋อสาเหตุหลักๆอ่ะมันก็มาจากรอบตัวเราทั้งนั้นเลยนี่
ใช่ แล้ววิธีการลดและการป้องกันสามารถทำยังไงได้บ้างล่ะ
วิธีการลดและป้องกันการเกิดมลพิษทางอากาศ มีดังนี้ค่ะ เลือกซื้อรถยนต์ที่มีขนาดเหมาะสมกับขนาดครอบครัว และประโยชน์ในการใช้งาน รวมทั้งเลือกรุ่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด เพื่อโลกและเพื่อตัวคุณเอง เลือกเติมน้ำมันชีวภาพ เช่น ไบโอดีเซล เอทานอล เพื่อลดการใช้พลังงานประเภทน้ำมัน นอกจากเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังประหยัดเพราะมีราคาถูกอีกด้วย เลือกใช้รถโดยสารประจำทาง หรือใช้รถจักรยานแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัว หากเดินทางในระยะใกล้ๆ ปลูกต้นไม้ เพราะต้นไม้สามารถดูดซึมก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ได้ และต้นไม้ยังให้ร่มเงา ให้ความร่มรื่น หากไม่มีพื้นที่ในการปลูก ก็สามารถปลูกต้นไม้ใส่กระถาง โดยปลูกให้เป็นดอกไม้ประดับได้เช่นกัน งดการเผาขยะมูลฝอย เปลี่ยนเป็นการฝังกลบ หรือนำไปทำเป็นปุ๋ยแทน งดการเผาพื้นที่ทำการเกษตร เปลี่ยนเป็นการไถกลบตอซังข้าว ใบอ้อย หรือเศษซากพืช เพื่อช่วยเพิ่มความสมดุล และคืนชีวิตให้กับดิน วิธีลดมลพิษทางอากาศทำได้หลายวิธีด้วยกัน แนวทางการลดมลพิษทางอากาศด้วยตัวของเราเอง นอกจากจะทำให้มลพิษลดลงแล้ว การปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนรู้ถึงผลกระทบจากมลภาวะที่เป็นพิษที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ยังเป็นการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนได้อีกด้วย
หน้ากากอนามัยแบบนี้ไม่พอนะคะ ต้อง เอ็น เก้าห้า เท่านั้น
หน้ากากอนามัยที่เราใช้ในทั่วกันตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นหน้ากากแบบเดียวกับที่เราใช้ตอนโควิดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเอาหน้ากากตัวนี้ไปวัดกับเครื่องกรอง ค่าที่ออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพมันต่ำมาก เมื่อเทียบกับ เอ็น เก้าสิบห้า หรือว่าหน้ากากคาร์บอนนั่นเองค่ะ ที่มีประสิทธิภาพป้องกันฝุ่นได้ปานกลางนะคะ ซึ่งคุณก็ต้องใส่ให้มันฟิตพอดีกับหน้าด้วยค่ะ
หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ ลดการสูด พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปในร่างกาย
ปกติเนี่ยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอป้องกันโรคมะเร็งได้ ในขณะที่การออกกำลังกายในที่โล่งแจ้ง ขณะที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากเนี่ยกลับเป็นข้อเสียอย่างมาก ทำไมล่ะคะ ก็ในเมื่อขณะที่เราออกกำลังกายนั้น เราจะสูดหายใจมากกว่าปกติ สามถึงสี่ เท่า และเมื่อเราสูดอากาศเข้าไปเนี่ยสารพิษหรือว่าฝุ่นละอองมันก็จะเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ ทำให้การออกกำลังกายเนี่ยกลายเป็นผลเสียแทน ดังนั้นในช่วงที่มีค่าฝุ่น เอ คิว ไอ มากเนี่ยขอไม่แนะนำให้ออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งนะคะ
แม้ว่าจะอยู่ในอาคารก็ต้องมีเครื่องกรองอากาศค่ะ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นไปได้ทุกที่เลย
ในสภาพแวดล้อมที่ขมุกขมัวแบบนี้นะคะ เราอยู่ในบ้านเราจะปลอดภัยไหมอ่าก็คือฝุ่นละอองเล็กๆเนี่ยมันสามารถเข้ามาตามช่องอากาศได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังกระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่แม้ว่าเราจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในบ้านนั่นเองอ่าในส่วนนี้ถ้ามีเครื่องช่วยกรองอากาศมันก็จะสามารถลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปะปนอยู่ในอากาศที่เราหายใจได้นั่นเองค่ะ
รักโลก รักอากาศ เท่ากับรักตัวเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
รู้แล้วก็จำไว้ด้วยนะ
จ้า
ขณะนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนไปปะทะกับประเด็นสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบทั่วโลก ประเด็นหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือมลภาวะทางอากาศ ถ้าทุกคนได้ดูข่าวนะคะ มีประเทศหนึ่งที่มีมลภาวะทางอากาศสูงที่สุดในโลก เป็นปัญหาแก่ผู้อยู่อาศัยอยู่ที่นั่น ค่า เอ คิว ไอ นะคะ สูงถึง สามร้อย ถึงขั้นวิกฤตการณ์ ไปได้เลยค่ะ ไปเจอได้เลย
Oh, so this is Mister Paka.
Yeah.
Praka. Praka?
Prakhar Dikshit.
Praka Dixit.
Right.
So you live in Delhi all your life?
Not exactly. I am from a nearby town, Lucknow, almost five hundred kilometers from here.
Okay.
But then yes, I have spent my half my life here. Yes, I am a Delhiite. It's a boiling pot. It has, it has everything that you can, you can think of ever. It has culture, it has food, it has languages, it has mess, it is sorted out. Delhi is beautiful.
How bad is it? Can you give us example of how bad the air is?
Uh, air pollution is actually a huge mixture of several pollutants, and among them the key pollutants like, uh, P M two point five, P M ten, uh, nitrogen dioxide, sulfur dioxide, carbon monoxide, then you have several other toxic, uh, elements. So what we are breathing is very hazardous level of, uh, air pollution, and there are a huge range of health outcomes even the healthier people notice. All the people are wearing, some of the people are wearing masks, and the, uh, they are installing air purifier, but everyone is not able to afford them because so because of socio-economic conditions. It doesn't seem, it seems like it won't damage you, but actually the cocktail, the way the air pollutants emerge, they do affect you. For example, during peak hour there is a huge traffic on the roads. So then you will have carbon monoxide, nitrogen dioxide, as well as P M two point five. So Delhi emits, but Delhi also gets emi-, uh, impacted by the emissions or the pollution from other regions. And over the years, what has happened, although the controls have happened in vehicle categories, then industries which do not meet the tightest emission standards, power plants, garbage burning, then you have crop residue burning. But these are the prominent sources that are impacting India. And most of the polluted cities that we list are from the northern India, because since it is a landlocked place, whatever little emission is happening, it is getting accumulated here.
และนี่คือตัวเลขดัชนีชี้วัดของอากาศที่มีองค์ประกอบต่างๆ ดังนี้ค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นขนาดเล็กจิ๋วที่สามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้ พี เอ็ม สิบ คือฝุ่นขนาดเล็กจิ๋วที่ไม่สามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้ โอโซนในชั้นที่เราอยู่หรือโทรโพสเฟียร์จะเป็นอันตราย นอกจากนี้ยังมีไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ